คอลัมน์ใบตองแห้ง On Air วันนี้นะคะมองว่ากำลังมีความพยายามรอบใหม่ค่ะที่จะล้มเลือกตั้งล้มรัฐบาลเพื่อนำไปสู่นายกรัฐมนตรีคนกลางโดยอาศัยองค์กรอิสระและตุลาการภิวัตน์นะคะติดตามได้ในใบตองแห้ง On Air ค่ะ สวัสดีค่ะคุณใบตองแห้งณขณะนี้ กลับมาเป็นประเด็นเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดว่าสรุปแล้วการเลือกตั้งในวันที่
ครับ
2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโมฆะหรือไม่
ซึ่งความจริงเป็นเรื่องเดิมที่พยายามดิ้นกันมาตั้งแต่หลังวันที่2ใช่ไหมฮะแต่เราจะเห็นว่า หลังจากม็อบไปถึงจุดที่มีการปะทะกันมีความรุนแรงมีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วม็อบก็ถอยเข้าไปในสวนลุมใช่ไหมฮะ ซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยมันแปลว่า ใช้ม็อบไม่ได้แล้ว ม็อบจะเป็นแค่ ตรึงอยู่แล้วก็ยืดเยื้อโดยที่ ไม่สามารถทำอะไรรัฐบาลโดยผ่านม็อบได้ใช่ไหมฮะคือการใช้ม็อบเนี่ยมันหมายความว่ามันต้องเกิดเหตุนองเลือดเกิดเหตุรุนแรงมันถึงจะแบบแต่สุดท้ายแล้วหลังจากเกิดความรุนแรงเข้ามาจริงๆมันโดนประณามด้วยกันใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าทางฝ่ายรัฐบาลโดนประณามนะฮะมันกลายเป็นว่าม็อบก็ถูกประณามด้วยใช่ไหมก็คือต้องถอยเข้าไปอยู่ในสวนลุมพอถอยเข้าไปอย่างนั้นแล้วมันก็มีความพยายามใหม่ที่ว่าจะมาร้องทางศาลร้องทางผู้ตรวจการอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกมากที่จริงคุณพร้อมพงษ์พูดเมื่อกี้ถูกละนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอาละเราไม่พูดว่าใครเป็นคนร้องอะนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นิติศาสตร์คนนั้นซึ่งผมอยากเรียกว่านิวบรรเจิดนะครับเพราะเมื่อปี
ค่ะ อืม
49เนี่ยคุณบรรเจิดเป็นคนร้องนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันร้องได้ยังไงแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีมติ3คน
เป็นเอกฉันท์
เป็นเอกฉันท์บอกว่าให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม ค่ะ
ทั้งที่มันขัดรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยมันมีช่องว่างให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ไปยื่นร้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะได้อาจารย์บรรเจิดเนี่ยเมื่อปี 2549 เนี่ยถึงไปยื่นได้นะฮะแล้วก็ผู้ตรวจเนี่ยเขาก็ไปส่งศาลรัฐธรรมนูญจนกระทั่งสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเหตุผลเป็นไงเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะฮะเราคอยดูเหตุผลแต่ว่า
ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ยไม่มีเขาแก้ไปแล้วเขาแก้ช่องโหว่ตัวนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในมาตรา 245 เนี่ยนะครับในมาตรา 245 ที่มันเป็นอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะยื่นเรื่องเกี่ยวกับ ที่จะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกี่ยวกับบทบัญญัติของกฎหมาย
ค่ะ
มีกฎหมายตัวไหนก็ตามที่ขัดรัฐธรรมนูญที่มีประชาชนเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะฮะ ให้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ ส่วนที่มันเป็นการกระทำของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐเนี่ย เขาแยกเป็น2มาตราเนี่ยเขาแยกเป็น2ข้อ
ค่ะ
245/1เนี่ยก็คือเรื่องการยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้เฉพาะกฎหมาย
อืม ค่ะ
245/2เนี่ยนะครับที่มันเป็นเรื่องของบุคคลของหน่วยงานของรัฐของอะไรก็ตามแต่เนี่ย ให้ไปยื่นศาลปกครอง นะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินจะไปยื่นศาลปกครอง ให้สั่งการเลือกตั้งเป็นโมฆะอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำได้แต่ว่าก็คือมันก็ไม่ใช่อำนาจศาลปกครองอีกนะฮะถ้าดูจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่อำนาจศาลปกครองเพราะฉะนั้นไอ้การที่เอามายื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วผมถามว่าทำได้ยังไงทำไมผู้ตรวจเนี่ยเพราะว่าเมื่อวันที่7 กุมภาพันธ์นะครับคุณวิรัต กัลยาศิรินะครับของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เคยไปยื่นร้องศาล ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินให้ร้องศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ยอมรับเองว่ามันทำไม่ได้
อืม
มันขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนั้นอ้างว่าเป็นมาตรา244ว่า ขัดไม่ได้คืออ้างไปเรื่อยนะแต่ว่า
ค่ะ
พอวันนี้เนี่ยมาบอกว่าทำได้คุณกลับได้ยังไงนะฮะโดยกฎหมายที่คุณทำไม่ได้คุณทำได้ยังไง
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจมากนะครับในขณะที่กกต.เองเนี่ยนะครับ ก็ ยืดเยื้อการเลือกตั้งอย่างที่เราบอกแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่า เสนอว่าให้เลือกตั้งพร้อมกับสว ก็บอกว่าทำไม่ได้อะไรต่างๆโดยที่ผมฟังแล้วไม่มีเหตุผลรายละเอียดเลยว่าอะไรคือทำไม่ได้เพราะอะไรทำไมทำไม่ได้ กลัวการเลือกตั้งสวจะล่มเหรอใช่ไหมฮะกลัวเขาจะมาคัดค้านการเลือกตั้งสวเหรอความจริงถ้าเปิดรับสมัครไป28เขตถ้าเปิดรับสมัครไม่มาโยกโยมายื่นศาลรัฐธรรมนูญมารอยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็สงสัยอยู่ว่าไอ้ที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าให้28เขตมันเป็นอำนาจใครเนี่ยนะฮะเป็นอำนาจใครออกประกาศเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ถามว่า ทำไมถึงไม่ยื่นซะตั้งแต่เราเห็นข่าวนี้มาตั้ง2 อาทิตย์แล้วใช่ไหม
ตอนแรกใช่ค่ะ
2-3 อาทิตย์แล้วทำไมไม่ยื่นสักทีล่ะ
อืม อืม
กกต.ยังไม่ยื่นเลยนะเพิ่งจะมายื่นศาลรัฐธรรมนูญวันสองวันนี้เองใช่ไหมฮะยืดไปยืดมาเนี่ยยืดไปเพื่ออะไร
ค่ะ
แล้วก็ยืดการเลือกตั้งเนี่ยเฉพาะการลงคะแนนที่ยังขาดอยู่เนี่ยยืดไปวันที่6วันที่27เนี่ยลงไปประชุม14ผู้ว่า แล้วก็ตะล่อมให้มันเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามอยู่
อืม คือตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังมองว่าดูแล้วทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันไปอยู่ในกำมือขององค์กรอิสระ
ครับ ใช
ที่น่อกเหนือจากเสียงของประชาชนที่มาจากประชาธิปไตย
ใช่แล้วก็ม็อบเองก็ไม่ได้มีส่วนอะไรละ
ค่ะ
ถ้าว่าไปแล้วนะครับม็อบเองก็ไม่มีส่วนอะไรละม็อบก็แค่ตั้งตารอแล้วก็อาจจะรอว่า
อืม
ถ้าปปช.ชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะลุกฮือกันมาอีกรอบมาเรียกร้องให้มีนายกคนกลางอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันในทางกฎหมายนี่มันตันนะครับ ไม่ว่าจะชี้มูลนายกไม่ว่าจะถอดถอนนายกครม.ก็ยังอยู่นะฮะครม.ก็ยังต้องรักษาการอยู่ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งแต่เมื่อกกต.เนี่ยจะ สงสัยว่าจะเลือกตั้ง28เขตไม่ได้เลือกตั้งเดือนพฤษภามั้ง นะคุณสุเทพก็ยังแบบฉลองฉุงสงกรานต์อยู่ที่สวนลุมนั่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เลือกตั้งเอาพฤษภาเนี่ยแล้วถามว่ายังไง คือจะยื้อกันไปแบบนี้เพื่ออะไรแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ใครเดือดร้อนใช่ไหมฮะก็คือประชาชนก็เดือดร้อนกันไปหมดตอนนี้เศรษฐกิจนี่แย่แล้วนะครับนี่มันคือการยื้อกันโดยที่ไม่มีจุดจบอะ แล้วก็หาจุดจบไม่ได้ผมคิดว่า ถ้าเรามองลึกๆแล้วนะผมคิดว่ารัฐบาลนี่อยากให้แบบ คุณหาจุดจบให้ทีเถอะ
จบสักทีเถอะ
แต่คุณหาจุดจบแบบนี้รัฐบาลเขาก็ยอมไม่ได้ไงจะไม่ให้เขาลาออกได้ยังไง
จะให้มาฉีกรัฐธรรมนูญได้อย่างไร
จะให้เขามาฉีกรัฐธรรมนูญแบบไหนคือ คุณจะทำยังไงก็ทำให้มันจบแต่ว่ารัฐบาลเขาจะมายอมลาออกไม่ได้จะมาบอกว่ารัฐบาลจะต้องสิ้นสุดรัฐบาลรักษาการออกไปนอกวิถีรัฐธรรมนูญมันไม่ได้ นะออกมาไม่ได้เลยคือทำยังไงที่มันจะหาทางหาจุดลงด้วยกันเนี่ยมันไม่มี ใช่ไหม
ยังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยแล้วคือจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยยืนยันที่พร้อมที่จะ ผมคิดว่ารัฐบาลยอมต่อรองทุกอย่างเพื่อที่หาจุดลงในรัฐธรรมนูญ
แต่อยู่ในกรอบ
ครับ
รัฐธรรมนูญอยู่ในกรอบกฎหมายอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนก็จับตามองก็คือการที่ศาลปกครอง
ครับ
มีคำสั่งออกมาบอกว่าให้คืนตำแหน่งให้กับคุณถวิลเปลี่ยนศรี
คำสั่ง ครับประเด็นนี้น่าสนใจมากตรงที่ว่ามีตุลาการเสียงข้างน้อย8เสียงนะฮะ14-8นะครับ
ค่ะ
ตุลาการเสียงข้างน้อย8เสียงเขาค้าน เราต้องเข้าใจก่อนว่าขั้นตอนของศาลปกครองเนี่ยนะครับ เขามีศาลปกครองชั้นต้นแล้วก็มีศาลปกครองสูงสุด2ชั้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ศาลปกครองชั้นต้นตัดสินไปแล้วว่าให้คืนตำแหน่งเลขาสมชให้คุณถวิลเปลี่ยนศรี รัฐบาลอุทธรณ์ผมเข้าใจว่าอุทธรณ์ประเด็นเดียวแต่ตัวนี้ไม่แน่ใจคือว่าอุทธรณ์ประเด็นว่าจะให้คุณถวิลกลับมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ยังไง
ค่ะ
เรื่องความชอบธรรมของการโยกย้ายในรัฐบาลดูเหมือนจะไม่อุทธรณ์ใช่ไหมฮะก็คือว่า พอขึ้นมาศาลปกครองสูงสุดมันก็ขึ้นมาสู่องค์คณะที่3นะคือองค์คณะเนี่ยก็คือว่าเขาพิจารณากันเป็นองค์คณะเป็นคณะองค์คณะที่3เนี่ยเห็นว่า ไม่ควรคืนตำแหน่งให้คุณถวิล องค์คณะที่3ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการพิจารณาโดยตรงเห็นว่าไม่ควรคืนตำแหน่งให้คุณถวิลแต่ให้รัฐบาลเนี่ยไปหาตำแหน่งที่มีศักดิ์ศรีมีฐานะใกล้เคียงแบบฐานะเทียบเท่าได้เนี่ย
เทียบเท่ากัน ค่ะ
ให้คุณถวิล
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเพราะเหตุผลคืออะไรเพราะเหตุผลก็คือว่า เนื่องจากว่ามันไปกระทบคนอื่นแล้วมันไปกระทบการบริหารงานของรัฐบาลเขาเมื่อรัฐบาลเขาก็ต้องเลือกคนที่เขาคิดว่า
ค่ะ
ทำงานด้วยกันได้แล้วก็มีความสำคัญใช่ไหมฮะแล้วก็เขาบอกว่าก็คือว่าตำแหน่งนี้เนี่ยคุณวิเชียร พจน์โพสีย้ายมาแทนคุณถวิลแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณพลดอนก็ย้ายมาแทนคุณวิเชียรในทางการเมืองคุณจะพูดว่าคุณพลดอนเป็นลูกปรีดาพัฒนาธาบุตรเป็นเด็กทักษิณอะไรก็แล้วแต่คุณพูดไปสิแต่ในทางกฎหมายเนี่ยศาลเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับองค์คณะที่3บอกว่า
อืม
คุณพลดอนไม่มีใครไปฟ้องคัดค้านการแต่งตั้งคุณพลดอนนะ
ค่ะ
เมื่อคุณไม่ฟ้องคัดค้านการแต่งตั้งคุณพลดอนแสดงว่าคุณพลดอนมาโดยสุจริตนี่
อืม
ใช่ไหมฮะเมื่อคุณไม่คัดค้านเนี่ยนะครับ คุณพลดอนมาโดยสุจริตคุณไปกระทบคุณพลดอนได้ยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลเขาบอกว่าแนวทางการพิพากษาเนี่ยมันมีอยู่2อย่าง นี่องค์คณะที่3บอกไงนะ
ค่ะ
มี2อย่างอย่างหนึ่งคือคุณคืนหรืออย่างหนึ่งคือคุณ
หา
มองไปข้างหน้า
อืม
ใช้วิธีแก้ปัญหาเชิงอนาคตก็คือว่ามองไปข้างหน้าแล้วก็บอกว่าคุณหาอะไรที่มันเป็นทดแทนให้คุณกับคุณถวิลหมายถึงคุณถวิลเนี่ยแกก็ร้องหลายอย่างเขาบอกว่าไม่ได้ค่ารถ ประจำตำแหน่ง 40,000 อะไร 40,000 บาทด้วย แต่องค์คณะเขาก็ท้วงเลยว่าเอ้า แต่คุณก็ไม่เห็นขอเงินคืนนี่ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณขอเงินคืนก็ได้นะก็คือว่า 40,000 ก็คูณไปสิ3 ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณก็ไม่เห็นขอเงินคืน
อืม ค่ะ อืม
ปัญหาก็คือพอองค์คณะที่3เขาวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ประธานศาลปกครองสูงสุดไม่เห็นด้วย เอามาโยนเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองตุลาการศาลปกครองสูงสุด แล้วก็กลับมติขององค์คณะที่3กลายเป็น14-8นะฮะ กลายเป็น14-8แล้ว8เสียงเขาก็แย้งอย่างที่เราเห็นกันซึ่งมีเอกสารให้อ่านแต่ว่าถ้าอ่านให้เข้าใจง่ายๆก็คือตามที่จะสรุปให้ฟังนี่คือเพราะว่า เขาเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ควรที่จะต้องให้คุณถวิลกลับไปสู่ตำแหน่งเลขาสมช.ซึ่งมันกระทบคุณพลดอนและกระทบการทำงานของรัฐบาล ใช่ไหมฮะ มันกระทบมันเป็นอำนาจการทำงานของรัฐบาลที่เขาจะตัดสินเขาจะเลือกใครเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ถ้าคำสั่งนั้นมันไม่เป็นธรรมก็คือคืนศักดิ์ศรีคืนฐานะตำแหน่งให้คุณถวิลหาตำแหน่งที่มันเทียบเคียงได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะมีศักดิ์ศรีมีอะไรเท่ากันให้คุณถวิลใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เสียงข้างน้อยเขาโต้แย้งแล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาศาลก็ตัดสินอย่างนี้หลายครั้งแล้ว
อืม
ไม่ใช่นี่ครั้งแรกคือว่าหลายครั้งแล้วที่ศาลก็ตัดสินบอกว่าไม่ได้ให้คืนตำแหน่งให้คุณนะแต่ให้คุณไปหาให้รัฐบาลไปหาตำแหน่งใหม่ที่ใกล้เคียงกันให้คุณนะ
ค่ะ
หรือว่าอย่างกรณีของพนักงานข้าราชการคนหนึ่งฟ้องผู้ว่าบอกว่าคำสั่งแต่งตั้งไม่ชอบเขาไม่ได้ตำแหน่ง สุดท้ายศาลก็บอกว่าไอ้การไปเพิกถอนทั้งหมดเนี่ยหมายถึงว่าไอ้คนที่เขาได้ตำแหน่งไป3คน แล้วมีคนฟ้อง1คนเนี่ยถ้าไปเพิกถอนหมดไอ้คนได้ตำแหน่ง3 คนเขาก็รวนหมดเขาก็เสียหายหมดเพราะฉะนั้นก็คือสั่งให้หาตำแหน่งให้คนเนี้ยให้เขาเทียบเคียงได้ใช่ไหมฮะ
รวนหมดเลย ค่ะ
มีครั้งเดียวที่ศาลสั่งให้คืนตำแหน่งคือคุณจาดุลอภิชาตบุตรซึ่งเป็นรองปลัดสำนักนายก แต่เสียงข้างน้อยเขาบอกว่าเหตุที่สั่งให้คืนตำแหน่งได้ก็เพราะว่ารองปลัดเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่คุณมีได้หลายคน คุณมีเต็มแล้วคุณก็ยังขอกพ.เพิ่มได้ชั่วคราวการคืนตำแหน่งให้คุณจาดุลเนี่ยมันไม่กระทบการบริหารงานมันไม่กระทบใครมันไม่ได้ไปไล่ที่ใคร มันไม่ได้ไปสร้างความไม่เป็นธรรมให้คนอื่นใช่ไหมอันนี้คือเสียงข้างน้อยที่โต้แย้งนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็กังวลเหมือนกันนะคะว่าจะต้องคืนตำแหน่งแบบนี้แล้วในส่วนของการดำเนินการของรัฐบาลและในส่วนของคุณพลโทพลดอนพัฒนาถาบุตรเนี่ยในเรื่องของการเจรจาภาคใต้ทุกอย่างมันเหมือนก็มันหยุดไปหมดเลย
ก็คุณถวิลก็ออกมาประกาศยังกับแกเป็นรัฐบาลเสียเองว่าจะเลิกเจรจากับ ผู้ก่อความไม่สงบภาคใต้ตกลงนี่มันเป็นนโยบายของเลขาสมช.แล้วมันเป็นนโยบายรัฐบาลครับ
ค่ะ นั่นเป็นคำถามและติดตามคำตอบกันขอบคุณคุณใบตองแห้งค่ะ